สามสอง f x เท่ากับ x กำลังสามลบ x x กำลังสองลบ kx ลบสิบห้าหารด้วย x กำลังสองลบสี่ x ลบห้าลงตัวจงหาค่าของ k อันนี้ x กำลังอะไรล่ะ หารด้วย x กำลังสองลบสี่ x ลบห้าเพราะนั้นตัวนี้ก็จะแยกได้เป็นอะไรล่ะ x x นี้ก็อะไร ก็ลบห้ากับบวกหนึ่งอ่าเท่ากับพจน์กลาง เพราะนั้นก็ x กำลังสามลบ x กำลังสองลบ kx ลบสิบห้าเนี่ยนะ x กำลังสามลบ x กำลังสองลบ kx ลบสิบห้าเนี่ย ถ้าเอาถ้าเอาพจน์นี้ไปหารก็ต้องหารได้ลงตัวนะหรือว่าเอาตัวนี้ไปหารก็ต้องหารได้ลงตัวเหมือนกัน เพราะนั้นถ้าหารได้ลงตัวคือก็เอาเนี่ยเอาเอาลบหนึ่งเข้าไปแทนนี้เป็น x บวกหนึ่งก็ต้องเอาลบหนึ่งเข้าไปแทนจะได้เท่ากับศูนย์ก็ลบหนึ่งกำลังสามก็ได้ลบหนึ่งลบด้วยลบ x กำลังสอง x ก็เป็นละลบหนึ่งกำลังสองลบ k x ก็เป็นลบหนึ่งแล้วก็ลบสิบห้าต้องได้เท่ากับศูนย์นะอันนี้ x ลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งลบตัวนี้ก็ใส่ลบ x กำลังสองก็เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสองนั่นก็เป็นลบหนึ่งอันนี้ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งก็เป็นลบหนึ่งลบลบก็เป็นบวกก็เป็นบวก k แล้วก็ลบสิบห้าแล้วก็เท่ากับศูนย์อันนี้ลบสองก็เป็นลบสิบเจ็ด k ลบสิบเจ็ดก็เท่ากับศูนย์ k ก็ต้องได้เท่ากับสิบเจ็ดย้ายไปก็ตอบสิบเจ็ด